ผมเองก็อยู่ลำปางมาหลายปี บอกเลยเป็นคนที่เริ่มก่อสร้างคลังตั้งแต่ปี 27 ผมมา 27 28 ก่อสร้างคลังที่นี่สมัยนั้นตรงนี้นะครับ บางคนยังไม่รู้ว่า OR คืออะไร บางคนยังไม่เคยเข้ามาที่คลังใครยังไม่เคยเข้ามาที่คลังนะครับ อันนี้คือธุรกิจนะครับของ OR นะที่บอกกับพนักงานทุกคนว่าเราไปอยู่ที่ไหน ต้องดูแลชุมชนนะครับ ธุรกิจในส่วนของในเรื่องของน้ำมัน เราจะสร้างถังขนาดไหนดี เพราะแนวโน้มน้ำมันมันลดน้อยลง เราสร้างใหญ่เกินไปมันก็ ไม่คุ้มทุน เราก็ดู ครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าคลังน้ำมันปัจจุบันเนี่ยเราเป็นการเช่าที่ของกรมธนารักษ์อยู่ประมาณ 9 ไร่นะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของ OR เป็นของกรมธนารักษ์ พื้นที่ 9 ไร่ ส่วนของคลังก๊าซ 36 ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเราเองนะ ด้านหน้าผมก็จะทดสอบให้บางครั้งไม่ได้ทดสอบให้ แต่ถ้าเข้ามาที่คลังเราทดสอบ 100% นั้นเวลาผู้ใช้ผู้บริโภคได้แล้ว แต่ถ้า 66 ยังใช้ได้ถึงปีหน้า มันเขียนไว้ข้างถัง ทุกๆ 5 ปี ถังก๊าซที่บรรจุภาชนะที่บรรจุก๊าซ LPG เนี่ย ต้องทดสอบทุกๆ 5 ปี ในการทดสอบก็เป็นไปตามที่กรมธุรกิจ ใครรู้ไหมฮะอุณหภูมิของถังจะสูงได้ยังไง ที่ทำให้วาล์วตัวนี้เปิดใครตอบอุณหภูมิจะสูงเมื่อเกิดไฟไหม้นั้น
เหมือนกันหมดเลยนะน้ำก๊าซตัวเดียวกันแต่ด้วยอุปกรณ์นิรภัยมหาศาลแต่ที่บ้านเราไม่มีขนาดนี้ไง แล้วเอาไอ้ตัว XS วาล์วเนี่ยออกมาทดสอบ ก็เลยใช้ได้ ตั้งแต่เปิดมาจนบัดนี้ความหนาเหล็กเอ็กซเรย์อะไรก็เหมือนเดิม5 ปีทำครั้งหนึ่ง5 ปีทำครั้ง
เลยช่วงนี้ไม่เคยล้างเลย
ไม่มีครับ
ไม่มี
เอ็กซเรย์
ใช่ค่ะให้ดูว่ามันปลอดภัย ดูว่าดีนะ
ลูกนี้ยังมี ไม่ต้องกลัวฮะ ไม่กลัว
มันจะมีคนกลัวไง
ตรงนี้ไม่มี ถ้ามันไม่มีกลิ่นก๊าซรั่วตรงนี้นะ ไม่มีกลิ่นก๊าซรั่ว พูดถึง อะไรที่มาถึง อ๋อไม่ถึงนะไม่ถึง ไม่มีน้ำผมมาเนี่ยน้ำสองเลนน้ำยังท่วมไหลบ่าอยู่แถวนี้เลย ทำไมอ่ะ ยิ่งคนแก่อยู่บ้านยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เขาเรียกอะไรอ่ะต้องตกใจ
เรา เปิดทำการมาเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ เกิด failure คือเกิดการผิดพลาดนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนอุปกรณ์ด้านใน ซึ่งเป็นพวกประเก็นพวกซีดวาล์วนะครับ พวกบอลเนี่ยทำความสะอาดพวกซีดวาล์วให้ ทุกครั้งที่เราเปิด
มันก็มีความกังวลนั่นแหละทางเราก็เลยให้ทาง ผู้ออกแบบให้วาดสีเป็นกลมกลืนกับธรรมชาตินะก็ดูเป็นสีที่มีต้นไม้เป็นกลมกลืนไปก็ดูลดความน่ากลัว ลงนะครับวันนี้เขาส่งให้เราพอปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีท่อเดนทุกเช้าเนี่ยพนักงานก็จะมีเดนน้ำออกต้องเดนน้ำออกทุกวัน
ครับมาตรฐานของการปฏิบัติงานทุกเช้าเนี่ยต้องมาเดินดู